สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ ตลอดระยะเวลาหลายๆเดือนที่ผ่านมา พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชน ตั้งคำถามมากมายในความพร้อมในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จะมีขึ้นในปี 2568 พรรคเพื่อไทยพร้อมหรือไม่ และมีการเตรียมการอย่างไรนี่คือคำถามครับ ผมในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ขอประกาศกับทุกท่านว่าพรรคเพื่อไทยเราพร้อมครับ พร้อมที่จะส่งผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมที่จะส่งนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนได้เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในต้นปีที่จะถึงนี้ พรรคเพื่อไทย ให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเป็นอย่างมากครับ จะเห็นได้จากนโยบายต่างๆเราเน้นในการที่จะ กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น กระจายบุคลากรกระจายทรัพยากรและที่สำคัญที่สุดเราให้โอกาสในการตัดสินใจกับท้องถิ่นนั้นๆครับ เพื่อเป็นหลักรากฐานของประชาธิปไตยที่แท้จริง และนี่คือที่มาของคำว่าเพื่อไทยให้ความสำคัญกับการเมืองท้องถิ่นเป็นอย่างมากครับ กว่า 20 ปีบนเส้นทางการเมืองของผม ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับ มีความเชื่อที่ว่านักการเมืองที่ดีนักการเมืองท้องถิ่นที่ดีจะต้องเป็นนักการเมืองหรือเป็นบุคคลที่อยู่ติดพื้นที่ เพราะพวกเขาเหล่านั้นจะรู้ปัญหา และสำคัญกว่านั้นคือรู้วิธีการแก้ปัญหาที่ตรงจุดให้กับพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีรวดเร็วฉับไวตรงจุด หลายๆท่านเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนมา จุดแข็งของผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยคือตรงนี้ครับ หลายๆท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยู่แล้ว หลายๆท่านเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลที่ทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนาน เราเติมนโยบายต่างๆให้พวกเขาเหล่านั้นกลับไปสู่พี่น้องประชาชนครับ ทุกท่านที่เป็น ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ได้ถูกกลั่นกรองได้ถูกคัดสรรได้ถูกพิจารณามาโดยทีมงานของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างดี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีความสำคัญครับ หลายๆท่านมีผลงานที่น่าสนใจและพร้อมอย่างยิ่งที่จะสารงานต่อได้ทันทีถ้าได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างครับอย่างจังหวัดลำพูนของนายกอนุสรณ์วงศ์วรรณ ท่านนายกอนุสรณ์ครับ ได้เล่าให้กับผมและก็ทีมงานพรรคเพื่อไทยฟังครับว่า ปัญหาใหญ่เลยของจังหวัดลำพูน พี่น้องประชาชนคงไม่เชื่อครับคือปัญหาเรื่องสุขภาพจิต อัตราการฆ่าตัวตาย ของจังหวัดลำพูน เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ และนี่คือสิ่งที่นายกอนุสรณ์เล่าให้พวกเราฟังว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องการอยากจะทำและทำอยู่แล้วคือการพัฒนาการเสริมสร้าง สมรรถภาพทางสาธารณสุขให้ดีขึ้น นอกเหนือจากนั้นยังพูดถึงยังเล่าถึงการพัฒนาพื้นที่ในการที่จะยกระดับ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นถนน2เลนเป็น4เลนเพื่อสร้างโอกาสให้กับพี่น้องชาวลำพูนได้มีโอกาสที่ดีขึ้น ต่อไปคือจังหวัดลำปางครับ ท่านนายกตวงรัตน์โล่สุนทรของพวกเรา นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดคนปัจจุบันซึ่งมุ่งเน้นในการสร้างอาชีพสร้างศักยภาพให้คนในจังหวัด จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเพิ่งมีอบรมนะครับเป็นรุ่นที่2ภายใต้ชื่อที่ว่า ทีมลำปาง ที่มุ่งเน้นในการสร้างโอกาสสร้างตลาดให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการหรือว่าสินค้าที่โด่งดังในจังหวัดให้เป็นที่ยอมรับ ในระดับประเทศ นี่ยังรวมถึงการพัฒนาแหล่งน้ำ แก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนและพร้อมเป็นอย่างยิ่งที่จะสารงานต่อพัฒนาให้เป็นระบบมากขึ้นพัฒนาให้ยั่งยืนขึ้น ทันทีที่ได้รับ ความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้กลับมาทำงาน เรามาทางอีสานกันบ้างครับยโสธรครับ ท่านนายกวิเชียร สมวงศ์ครับ นายกท่านนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรที่นี้ เป็นที่เลื่องชื่อในเรื่องของความโปร่งใสครับ เพราะได้รับรางวัลจากปปช.เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความโปร่งใส เป็นอันดับหนึ่ง3 ปีซ้อนด้วยกัน นายกมือสะอาด แล้วแถมยังเป็นนักพัฒนาโดยการเปลี่ยนถนนดินถนนลูกรังเป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตสร้างความสะดวกสบายในการสัญจรเดินทางให้กับคนยโสธรเป็นอันมาก นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น ของผลงาน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ผมใช้คำว่าทีมเพื่อไทย เราพร้อมครับ ที่จะพัฒนา บุคลากรของเราให้ดียิ่งขึ้น บุคลากรที่สามารถเข้าใจพื้นที่เข้าถึงพี่น้องประชาชน และสำคัญที่สุด แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครั้งนี้สำคัญมากครับ สำคัญที่ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ทำงานควบคู่กับนโยบายหลักส่วนกลางผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าการพัฒนาในจังหวัดนั้นๆจะราบรื่นและสามารถทำงานได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เพราะเรามีอุดมการณ์ร่วมกันครับ อุดมการณ์ที่ว่าการเปลี่ยนนโยบายที่สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ให้เป็นรูปธรรม การยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น การทำงานของพวกเราเป็นระบบไปในแนวทางเดียวกันต้องราบรื่นแน่นอนครับ เลือก คนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สารงานเดิมเริ่มงานใหม่ได้ทันทีครับ นอกจาก3ท่านที่ผมได้ยกตัวอย่างให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้รับฟังไปแล้ววันนี้ผมมีความยินดีครับที่จะแนะนำผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในทีมเพื่อไทยให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบและรู้จักพวกเขาเหล่านั้นกันครับเชิญรู้จักพวกเขาเลยครับขอบพระคุณครับ